แฟนใหม่เพ็ญศรีขับรถสปอร์ต
เบอร์
เป็นลูกชายคนเดียวมีเงินใช้เดือนละสี่ห้าล้าน
เบอร์
มีเครื่องบินเจ็ตกดทีเดียวปุ๊บบินฟูฟูฟูกินข้าวเที่ยงที่นี่กินข้าวเย็นที่ต่างประเทศ
ไร้สาระสิ้นดีพอดีว่าแฟนใหม่ของผมเนี่ยครับเขาเป็นเจ้าของคอนโดคอนโดหรู เขาไม่อาศัยอยู่บ้านพักครูเหมือนใครบางคนที่อยู่หลังโรงเรียนหรอกครับรถสปอร์ตเนี่ยของเขาไม่ได้มีไว้ขับครับของผมเนี่ยเป็นผู้ จัดจำหน่าย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
คุณเปลี่ยนไป
ผมเปลี่ยนไปยังไง
เมื่อก่อนผมพุนดำอ่ะข้างหลังคุณเริ่มมีหงอกอ่ะ
หมายถึงนิสัยใจคอไม่ใช่เส้นผม
นี่ไงกำลังจะพูด
พูดมา
ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยน เมื่อก่อนอ่ะบ้านมันสีอ่ะห่างจากโรงเรียนอ่ะยี่สิบห้าโลคุณไปกลับเช้าเย็นได้เสมอโดยที่ไม่มือไม่บ่นในสักคำ
แล้วทำไมอ่ะ
แต่เนี่ยข้างห้องกำลังจะสอนสอนตรงเนี้ยเดินเลยมานิดนึงแล้วยิ้มให้ไม่มีเลย
เส้นขาผมตึงผมเดินไม่ไหว
ปวดแขนปวดขามันคือข้ออ้างใจคุณไม่เหมือนเดิมแล้วไงคุณจะทิ้งขว้างหัวใจคนอื่น ดี งั้นเราเลิกกัน
เลิกไปเลยกูรออยู่แล้วคำเนี้ย
คุณขึ้นเสียงใส่ฉันคุณไม่เคยทำแบบนี้นะคุณเดโชคุณมันร้ายมาก
ผมทำมาหลายครั้งแล้ว
ออกไปเลย
ออกอยู่แล้ว
โอ๊ยครูเพ็ญศรีคะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะครูมันเสียงดังไปข้างนอกแล้วครูเดโชดูดูโมโหมากเลยค่ะ
ที่ครูเสียงดังเพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดอารมณ์แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกัน
อุ้ยแล้ว ครูไหวไหมคะ
ครูอยากมีแฟนใหม่มากเลยที่ดีกว่านี้อะ
ครูคะแต่เอาจริงๆแบบครูนะคะหาใหม่ได้ไม่ยากหรอกค่ะ
อายุเยอะแล้วก็มันจะไปหาที่ไหนล่ะ
อุ้ยเอาแบบหนูไหมคะ
อะไรอะ
ในเกมค่ะ หนูมีแฟนในเกมด้วยนะคะครูครูลองไหมคะใช่ค่ะ
จริงเหรอ ในเกมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เกมอะไรอะ อ่ะโหลด
ครูเพ็ญศรี เรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
จะ thank you อ่ะจะขอบคุณ
เรื่องอะไรนะคะ
ก็ก้อยชวนครูเล่นเกมแล้วครูก็ได้แฟนใหม่แล้วในเกม
ครูมีแฟนใหม่แล้วเหรอคะ
แล้ววันนี้ก็นัดเข้ามาที่นี่
อุ้ยครูดีใจด้วยจังเลยค่ะครู
มันเหมือนแบบสิบสี่ครั้งอะ
แบบนี้หนูก็จะได้เจอแฟนใหม่ครูด้วยใช่ไหมคะ
ลมหัวกุดลมบ้าหมูพัดมาดีเนาะ
ขอความกรุณาสงบปากสงบคำอย่าให้ผมต้องหุนหวยหรือมีอารมณ์โมโหนะครับ
มาก็ดีเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ฉันจะ grand opening ความรักครั้งใหม่ของฉันเพราะฉันมี new boyfriend
พูดอะไร
ฉันมีแฟนใหม่แล้วจ้ะ
คุณของคุณสิครับผมไม่ได้อยากรู้ตรงนั้นเพราะผมเองวันนี้ผมนัดแฟนใหม่ผมเหมือนกัน
ว้าว เซอร์ไพรส์มากเลยนะ เอ๊ะแต่แฟนใหม่ของครูเดโชคนจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาเป็นครูจบใหม่คงจะไม่เหมือน new boyfriend คนใหม่ของเพ็ญศรีหรอกเพราะว่าแฟนใหม่เพ็ญศรีขับรถสปอร์ต
เบอร์
เป็นลูกชายคนเดียวมีเงินใช้เดือนละสี่ห้าล้าน
เบอร์
มีเครื่องบินเจ็ตกดทีเดียวปุ๊บบินฟูฟูฟูกินข้าวเที่ยงที่นี่กินข้าวเย็นที่ต่างประเทศ
ไร้สาระสิ้นดีพอดีว่าแฟนใหม่ของผมเนี่ยครับเขาเป็นเจ้าของคอนโดคอนโดหรู เขาไม่อาศัยอยู่บ้านพักครูเหมือนใครบางคนที่อยู่หลังโรงเรียนหรอกครับรถสปอร์ตเนี่ยของเขาไม่ได้มีไว้ขับครับของผมเนี่ยเป็นผู้ จัดจำหน่าย
ขอโทษค่ะคุณครู <laughs> คือเลิกอวดกันดีไหมคะเขาแฟนใหม่ของคุณครูน่าจะรอกันสักพักแล้วค่ะเราเราไปเจอแฟนใหม่กันเถอะค่ะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ขอบคุณนะก้อยที่เตือนครู
แยกกันดีกว่านะคะ
ครูโทรตามเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไปเข้าธนาไอธนาคารหลักทรัพย์
ฮัลโหลค่ะ
เออ คุณโอลิเวียครับตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณถึงไหนแล้วครับพาฟู
เดวิดคะตอนนี้โอลิเวียถึงแล้วนะคะ
อ๋อ ช่างมันเหตุบังเอิญซะเหลือเกินเชียวครับผม เพราะตัวกระผมเองนั้นก็ถึงที่นี่แล้วเช่นกัน
อยู่ตรงไหนล่ะคะเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมเสียงคุณโอลิเวียเหมือนอยู่ใกล้ผมเหลือเกินครับเอ๊ะหรือว่าคุณจะอยู่แถวนี้
เอ๊ะ หรือว่าคุณจะอยู่แถวนี้นะ
ผมเองก็ไม่เข้าใจ
คุณลองหันมาเดี๋ยวฉันจะหันขวานะคุณลองหันซ้ายหนึ่งสอง คุณเดโช คุณขี้โกหกมากเลยโหยไอ้รถสปอร์ตเพราะอย่างมึงน่ะซาเล้ง
คอนโดมึงอะคอนโดอะไรฮะคอนโดแมวเหรอหรือคอนโดหมาโอ้ยสี
โอ้ยไอ้โช มึงนี่โชว์จริงสมชื่อมึงนะไอ้โชไอ้ขี้โชว์ขี้อวดอันโตใช้เงินรวยสี่ห้าล้านมึงใช้นี่ดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนเถอะไอ้โช
แล้วเมื่อกี้บอกมึงโทรหากูก่อนนี่มึงมาบอกไงเข้าตลาดหลักทรัพย์มึงไปไหนมึงไปไหน
กูไปตลาดรังสิต
นะมึงขี้โม้ขี้โอขี้คุยเหมือนเดิม
มึงกับกูหย่ากันเลย
โอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงนี่แต่งงานกันแล้วเหรอคะ
ในเกมค่ะ
โอ้ที่แต่งกันเมื่อวานตอนสามทุ่มใช่ไหมคะ
เฮ้ย
เอ้าทำไมรู้อ่ะ
เออเธอรู้ได้ไง
หนูเป็นบาทหลวงเมื่อวานค่ะในเกม
เอ้าเอ้า
เออใช่ค่ะ
อย่าเลยออกจากเกมเลยมันยิงนะยิงนะตีนะยิงเลยนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหรอคะ
ยิงเลยนะตีเลยนะยิงเลยนะอย่าอย่า
ใจใจเย็นๆกันนะคะใจเย็นๆกันนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ด้วย
ใจเย็นกันนะคะ
มึงจะใช้รูปนี้มึงจะทำไม
กูเปลี่ยนเลยเปลี่ยนโปรไฟล์ไม่ให้มึงรู้ว่ากูเป็นใครหรอก
มึงขึ้นรูปจริงเลยมึงขึ้นจริงมึงขึ้นรูปจริงดิ
มึงขึ้นจริงก่อนดิ
กูกล้าขึ้นอยู่แล้ว
โห
คุณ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 ให้สีขาอย่าอย่ายิงอันนั้นค่ะหนูค่ะอันนั้นหนูอันนั้นยิงยิง
โอเคโอเค
ยิง
บาทหลวงค่ะคุณคุณคะ
ยิง
เออไอโช
หมดหมด
กูอยู่หลังกำแพงแล้วมึงอ้อมไปสิไอโชมึงเห็นไหมนะเขาเข้ามาน่ะ
หมด
อ๋อ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
คุณชุบชีวิตหนูก่อนได้ไหมคะเหมือนหนูเลือดออกค่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า